รองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดของ SalomonForces AmphibAssault จะเป็นยังไง เดี๋ยวเวเลอร์จะพาไปดูกัน และตอนนี้เรามาอยู่กับรองเท้ารุ่นนี้ซึ่งเป็นรุ่นแรกของ SalomonForces ที่ออกแบบมาสำหรับภารกิจทางทะเลโดยเฉพาะนะครับ โดยที่ตัวเนี้ยมีจุดเด่นหลักคือ หนึ่ง วัสดุของมันเนี่ยเป็นวัสดุ non reflect นะครับผมก็คือลดแสงสะท้อน แล้วก็เป็นวัสดุ non absorb นั่นหมายความว่าพวกของเหลวหรือว่าความชื้นต่างๆเนี่ยก็จะลดการดูดซึมเข้าไปยังผิวรองเท้าด้วยทำให้ตัวเนี้ยมีจุดเด่นหลักคือแห้งไวนั่นเองนะครับผมตัวนี้ไม่ใช่รองเท้ากันน้ำเป็นรองเท้าเน้นแห้งไวระบายน้ำได้เร็วนะฮะซึ่งตัวเนี้ยจะมีเทคโนโลยีหลักๆเนี่ยที่น่าสนใจมากๆเลยคือ หนึ่ง รองเท้าตัวเนี้ยใช้พื้นผิวตัวนี้นะครับที่มีชื่อว่า Contra Grip Water ซึ่งเป็นพื้นผิวรองเท้าที่ออกแบบมาสำหรับพื้นที่ที่มันลื่น หรือว่ายากต่อการทรงตัวอย่างเช่นในโคลนในทราย หรือว่าในพื้นที่ที่การยึดเกาะน้อยๆ เจ้าพื้นรองเท้าตัวนี้ออกแบบมาให้สามารถยึดเกาะในพื้นที่แบบนั้นได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ฟีเจอร์หลักอย่างเช่นเชือกปลดไวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว mudguard ที่ช่วยป้องกันเศษหินยังอยู่เหมือนเดิมนะครับรองเท้าตัวนี้มีฟีเจอร์ทำให้สวมใส่ไวขึ้นกระชับดีขึ้นด้วย และหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆคือมันสามารถรองรับการใช้คู่กับเจ้าตีนกบดำน้ำตัวนี้ได้เลยนะครับผู้ใช้สามารถสวมใส่โดยตรงได้ ใช้ตีนกบดำน้ำได้ พอขึ้นฝั่งถอดตีนกบออก สามารถทำภารกิจต่อได้โดยที่ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับผมสำหรับคนที่สนใจ SalomonForces AmphibAssault สามารถต่อได้ที่ VALOR Tactical Store ทุกช่องทางนะครับผมขอบคุณครับ